สวัสดีค่ะชาวราศีกันย์ทุกๆท่าน คลิปนี้เราก็มาอ่านไพ่ทายดวงเดือนธันวาคมกันนะคะ ขอให้มีความสุขสมหวังทุกๆคนนะคะสำหรับชาวธาตุดิน สัญลักษณ์ก็จะเป็นรูปหญิงสาวนะคะ เราก็จะเปิดไพ่ Oracle นะคะ ไพ่ Oracle ชุดนี้ก็เป็น Wisdom นะคะ ไพ่แห่งพลังงานต่างๆนะคะ โอเค มี2ใบนะคะ เราจะเปิดให้ Oracle 2ใบนะคะ เปิดใบแรกนะคะสำหรับไพ่ Oracle ก็ได้เป็นไพ่ Soulmate นะคะ เบอร์ 41 เลข 41 นี่เป็นเลขที่ดีนะคะ มีชื่อเสียงและการเจรจาสื่อสารก็จะค่อนข้างจะคล่องแคล่วนะคะสำหรับ keyword ของเขานะคะ ก็เป็นรูปนกเพนกวินนั่นน่ารักมากเลย Soulmate นะคะ เนื้อคู่อยากรู้ว่าใครนะคะสำหรับคนที่ยังโสดหรือว่ามีความรักช่วงเดือนนี้ก็จะได้เจอคนที่ถูกใจนะคะ ตกลงปลงใจกันสักที Soulmate ใบนี้นะคะ นอกจากหมายถึงความรักนะคะ ก็จะหมายถึงความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ การดูแลแล้วก็การมองเห็นความงาม ความสัมพันธ์ ความสุขของคนที่ใกล้ตัวรอบข้างเรานะคะ อาจจะเป็นในบ้านหรือว่าที่ทำงานนะคะ สังคมที่เราอยู่นะคะ แล้วก็สังคมที่เรามีความสุข มีความพึงพอใจนะคะ รวมถึงสัตว์เลี้ยงตัวน้อยด้วยนะคะไพ่ใบนี้เขาก็จะสื่อถึงการร่วมแรงร่วมใจและการช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะคะ เราก็จะทำงานหรือจะทำอะไรก็จะต้องพึ่งพากันนะคะ เราเป็นสัตว์สังคมเนอะอยู่คนเดียวก็ไม่ได้ ด้านความรักนะคะ ก็จะเจอคนที่ใช่นะคะ ความรักอันนี้ก็จะหมายถึงบางทีก็หมายถึงหุ้นส่วนด้วยนะคะ เพื่อนฝูง เจอคนที่จะคอยช่วยเหลือนะคะ บางทีก็คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับความรู้สึกอะไรนะ ก็จะได้เจอสิ่งที่เยียวยาจิตใจนะคะนอกจากหมายถึงคนที่มันคอยช่วยเหลือเยียวยา แล้วก็ยังหมายถึงพลังที่ดีๆนะคะ พลังจักรวาลหรือว่าพลังของสิ่งที่เรามองไม่เห็น ก็เป็นความดีความสิ่งที่เราเคยทำมาแล้วนะคะ ที่พลังเหล่านี้ก็จะส่องมาหาเรานะคะสำหรับไพ่ใบนี้ก็สรุปว่าเป็นไพ่ที่ดีนะคะ แล้วเราจะมาเปิดไพ่ทาโร่สัก2ใบเนอะก็จะได้เป็นไพ่ Nine Cups นะคะ9ถ้วยก็เป็นความสุขเพื่อย้ำเตือนว่าคุณก็จะมีพลังดีๆเข้ามานะคะ ส่วนไพ่อีกใบหนึ่งนะคะ เป็นไพ่ทาโร่ก็จะได้เป็นไพ่9คทาเป็นไพ่9ทั้งคู่นะคะ 9นี่จริงๆก็เป็นดาวเกตนะ ถ้าคนที่ศึกษาโหราศาสตร์อะไรเงี้ย ก็หมายถึงดาวเกต ก็คล้ายๆกับว่าสิ่งเร้นลับต่างๆนะคะ 9คทาก็หมายถึงงานการนะคะ เป็นไพ่กลับหัวที่ว่าเรารู้สึกว่ามันอึดๆอัดๆหรือว่ายังไม่คล่องตัวนะคะ ได้แต่แบบอยู่นิ่งๆไว้ก็จะค่อยคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ เรามาเปิดไพ่ Oracle อีกหนึ่งใบนะคะสำหรับเดือนนี้นะคะ ชาวกันย์ก็ได้เป็นไพ่ Never Ending Story นะคะเบอร์ 37 นะคะ นอกจากมีสิ่งที่ดีๆเข้ามานะคะ มันก็ยังมีบางสิ่งบางอย่างที่ว่าเรารู้สึกไม่ค่อย happy เท่าไหร่ คล้ายๆกับว่าคิดวนไปวนมาเนาะ ความหมายของไพ่ Oracle ใบนี้นะคะ ก็คือว่า เป็นผู้ลูกผู้หญิงแล้วนั่งกุมขมับแบบประมาณว่าวิตกกังวลนะ แต่ยังไม่วิกลจริตเนาะแค่วิตกกังวลซึมเศร้านะคะ ไพ่เขาบอกว่าคุณก็อย่าไปทำร้ายตัวเองนะคะ อย่ากดดันนะคะ หรือว่าจริงๆเป็นคนชอบสร้างเรื่องนะสร้างเรื่องหรือว่าจมปักอยู่กับสิ่งผิดพลาดที่ว่าผ่านมาแล้วนะ ความผิดหวังต่างๆ คล้ายๆว่าเราถูกสิ่งนั้นน่ะ เรายุ่งอยู่กับ จมอยู่กับสิ่งนั้นมากเกินไปนะคะบางทีมันก็อยู่กับสิ่งที่ บางทีอยู่กับพลังลบๆนานๆเขาก็พันเราจนแบบว่าเราดิ้นออกมาไม่ได้นะคะ เราก็ให้คิดอีกด้านหนึ่งนะคะ อันนี้ไพ่เขาก็แสดงความหมายว่าคุณก็เลิก ให้เราคิดถึงสิ่งที่มันที่ดีที่สุดตอนนั้นนะตอนนั้นที่เราทำอ่ะ เราอาจจะ ทำได้สมบูรณ์แบบแล้ว เราไม่ต้องไปวิตกกังวลนะคะ ไพ่ให้เราไม่ทำตัวนะคะ จริงๆแล้วเป็นเหมือนกับคล้ายๆกับว่า เหมือนกับปลาทองในอ่างนะวนไปก็วนมานะคะ หาจุดจบไม่ได้แล้วนอกจากนั้นนะ สำหรับคนแล้ววนอยู่กับเรื่องเดิมมันก็จะมีความทุกข์นะเราไม่ใช่ปลาทองนะคะ เราก็ควรจะทำตัวให้มันร่าเริงนะคะ สร้างปาฏิหาริย์ขึ้นมาใหม่นะคะ อาจจะเป็นความรักนะคะ หรือว่าหน้าที่การงานหรือหน้าที่ไอ้พวกเงินทองอะไรที่เรารู้สึกว่า มันเป็นกังวลนะเนอะติดต่อมาจากอดีตเราก็ค่อยๆแก้ไปนะคะ แล้วก็ไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใครนะคะ ให้เราแบบไม่ต้องผัดวันประกันพรุ่งเริ่มต้นทำ ตอนนี้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับความรักหรือว่าหน้าที่การงานนะคะ คือคล้ายๆว่าพลังมันมีพลังงานความเศร้านะไอ้ไพ่ใบนี้เราก็จะแทนที่ด้วยพลังงานดีๆนะคะ โดยการปรับเปลี่ยนตัวเราเองนะคะ แล้วก็พลังงานที่มันไม่ดีต่างๆที่ทำให้เรารู้สึกว่าnever ending story เนี่ยคิดซ้ำๆซากๆเนี่ยความกังวลนะคะ มันก็จะถูกแทนที่ด้วยพลังแห่งความสุขพลังแห่งปาฏิหาริย์นะคะ อันนี้เขาหมายถึงว่าเป็นข้อเขาแนะนำเป็นไพ่นะเป็น keyword ของเขาเป็นอย่างเงี้ย ถ้าคุณมีความรู้สึกอย่างนี้คุณก็ คิดผิดนะ เพราะว่ามันผ่านมาแล้ว เราก็ควรจะมีความสุขอยู่กับปัจจุบันนะคะ อันนี้ก็เป็นความรู้สึกลึกๆของคุณนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วเราก็สามารถย้ายตัวเองนะไปอยู่ที่ soulmate ก็ได้นะไปอยู่ที่ความสุข มาเปิดไพ่ทาโร่สักหนึ่งใบนะคะ ก็เป็นไพ่ สองคทานะคะ สองคทานี่ก็อาจจะหมายถึงความรู้สึกของเราอะนะ นอกจากมีความสุขอยู่กับปัจจุบันคล้ายๆมันคาราคาซังอะนะ เราไม่สามารถที่จะแบบทิ้งมันออกไปได้ แล้วอีกใบนึงก็จะได้เป็น Prince of Cups นะคะใบสรุปก็คือความสุขถ้าคุณทำได้คุณก็จะสามารถปล่อยวางมันได้อะนะ ก็น่าจะมีตามนี้นะอันนี้ มีปัญหาอะไรนะคะ ก็ค่อยๆแก้ไปนะคะ เราจะดึงดันอยู่กับไพ่ soulmate นะคะ พลังแห่งความดีๆนะคะ ส่วนไพ่ที่มันแบบว่าต้องให้เรามีทางแก้ไขแล้วก็ค่อยๆแก้ไขไปนะคะ บางคนแบบว่าลืมไม่ได้นะคะ เราก็เปลี่ยนโฟกัสไปในเรื่องอื่นนะคะ ไปดูหนังฟังเพลงอะไรก็ได้นะคะ มันจะค่อยๆลืมไปเองนะคะ โอเค มีอะไรจะแนะนำก็เขียนมาได้นะคะ ในช่องของ Khun Me Ong_คนโชคดี ฝากกดไลค์กดติดตามด้วย ขอบคุณค่ะ